สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องตองพรพรหมครับ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ทุ่มเกือบครึ่งครับ วันนี้เอาข่าวใหม่ล่าสุดมาเล่าให้ฟังครับ วันนี้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาโดยรัฐบาลนะครับ โดยนายกแพทองธารชินวัตรเป็นผู้แถลง แถลงต่อรัฐสภาเสร็จ หลังจากนั้นก็มีการ อภิปรายทั้งสสฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมีการอภิปรายในสภากัน เกี่ยวกับเรื่อง กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ นายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ วันนี้ได้ตอบฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร นี่แหละครับในการประชุมแถลงนโยบายนี่แหละ เกี่ยวกับโครงการ เติมเงิน หนึ่งหมื่น ดิจิทัลวอลเล็ตนี่แหละครับ ท่านก็บอกอันนี้เราสรุปมาจากที่ดูจากทีวีมานะครับดูจากทีวีถ่ายทอดสดที่ท่านแถลงตอบฝ่ายค้านที่ฝ่ายค้านถามในสภาในประเด็นแจกเงินนี่แหละครับ ท่านตอบฝ่ายค้านว่าการโอนเงิน กลุ่มเปราะบางกลุ่มแรกนะครับโอนหมื่น ให้ไปเลยนะ โอนประมาณวันที่ยี่สิบห้ากันยายนหกเจ็ด และพูดวันที่ยี่สิบหกสั้นๆโอนประมาณยี่สิบห้ากันยาพูดหนักแน่นหน่อยแต่ว่ามียี่สิบหก นิดๆบอกว่าประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกนี่พูดสั้นๆนิดๆก็ผู้สื่อข่าวก็เอาไปลงข่าวว่าท่านรองนายกและท่านรัฐมนตรีคลังท่านพิชัยชุนหวชิระก็ได้ พูดในสภาว่าโอนประมาณยี่สิบห้ากันยาผู้สื่อข่าวลงแบบนี้นะครับลงข่าวแบบนี้ส่วนเราดูทีวีมาเลยท่านพูดอย่างนั้นจริงๆว่าโอนประมาณยี่สิบห้ากันยา ผู้ที่จะได้รับล็อตแรก นะครับก็คือผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการอันนี้ได้รับการโอนหมื่นเป็นล็อตแรกนะครับ อันนี้ประมาณยี่สิบห้ากันยา อันนี้รองนายกรัฐมนตรีพูดและและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพูดในสภาต่อฝ่ายค้านที่ฝ่ายค้านถามในสภาผู้แทนในการแถลงนโยบายของรัฐบาลนะครับแล้วก็เกี่ยวกับกลุ่มอื่นกลุ่มอื่นที่ไม่ใช่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ใช่ผู้พิการกลุ่มที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้ ท่านยังไม่ได้ระบุวันจ่ายเงินนะครับแต่ก็บอกว่าจะจ่ายในล็อตต่อไปแต่ยังไม่ได้ระบุ เพราะว่าท่านบอกว่ายังมีปัจจัยอื่นๆอีกที่จะต้องทำเกี่ยวกับ การดูแลด้านเศรษฐกิจต่างๆแต่อย่างไรก็จะ จ่ายในล็อตถัดไปในกลุ่มผู้ลงทะเบียนเอาไว้นั้นก็จะไม่ห่างกันนักกับ กับกับกลุ่มที่ได้ไปล็อตแรกประมาณยี่สิบห้ากันยา นี่แหละครับคือข่าวล่าสุดเกี่ยวกับการจ่ายเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มผู้พิการไปก่อนจะได้รับการโอนประมาณยี่สิบห้า กันยานะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ